ต้องดอ
แน่รอรอ
สวัสดีครับนี่ช่อง MeeKhao คือ Vanguard D-Standard ระหว่างเออสายเขียวสายสัตว์
ที่ต้องดอไปที่ใด
ต่อเต่าวอแหวนกันลัน
ใช่
สายสัตว์
ก็ได้อีกใดหนึ่ง
ใส่สัตว์ใส่สัตว์
ปะทะกับเอ่อ
ลืมตลอด
โอเวอร์เดส
เกอร์เนี่ย
ไม่รู้ว่าจะตายก่อนโอเวอร์เดสเปล่า เชิญรับชม
หน้าไว้
ผมว่าทิกเกอร์เนี่ยตัวปัญหาเมื่อกี้เราลืมเลย
สาม
พี่พี่แจกสวัสดีพี่
เอาวิจารไม่ไหว
เปลี่ยนสองเปลี่ยนสอง
หกทิ้งได้ใช่ไหม
เต่าอยู่ไหนลูกเต่า
เก็บทรงไม่อยู่
จริง
ถ่ายเหรอ
ทำไม
ทายดิ
ว่าทิกเกอร์ยังสู้ไม่ได้วะไม่รู้จะไม่พลิก
โอเค
อาโซบา
เกมเลยวะ
จะ coaching เหรอไอ้นี่ชอบ coaching
เดี๋ยวโอซิเกอร์
ทั้ง spoil มังงะทั้ง coaching
ได้ปุ๊บยังไม่พลิกเกมเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย โยนไปไหน
ไอ้สัส
เตะ
ไอ้อ้วนดิ
งัดดอกขึ้นมา
โยนใหม่โยนใหม่ให้โยนใหม่ให้โอกาสให้โอกาส
ตั้งนานแล้วอันนี้
สองหมื่นสาม
อันนั้นคือไหนอ่ะ
สองหมื่น
ซันไลท์เอ
ก็อันเนี้ย
สองหมื่นสอง ตัวกูเอง
ไอ้อ้วนสปายวันพีซ
ตัวกู
ก็เราจู
ตัวกูเอง
เฮ้ยกี
ตัวฉันนี่คนเหรอ
ขอแบบจู่โจมไปที่แวนการ์ดแล้วนะ
ผ่าน คาบิคอน
เริ่มหลังด้วยจั่ว
โหแท็กดีนะเนี่ย
เทคดีด้วย
ไม่ป้องกัน
บวกสองพันหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
โหตีแรงกว่าตัวนี้
แปด ปล่อยเลย
เฮ้ย
ผมให้สองดำนะ คนดี
ใช้แดมเยอะตัวเด็กนี้ใช้แดมเยอะ
ระวังตายนะครับ
skill ของคาบิคอนเปิด top call
จัดไป
ถ้าเป็นเกียร์สองหรือต่ำกว่า call หนึ่ง ถ้าถ้าไม่ใช่ให้เอาเข้า soul
โอ้
จัดไป
ย
ของชอบ ของชอบไล่สัก
เอาไอ้ ก็บอกเทคว่าวะ
เออ
เออ
บอกสครบใส่เกียร์สาม
มันได้โซไงได้โซ
อ๋อโอเค โอเค
ไม่มันเก็บไว้เก็บไว้โฆษณาไม่ดีกว่า
เก็บทรงไม่อยู่ตอนเนี้ย
อ๋อ
ไปเลยมันก็
สามได้อะโนกาด
สองหมื่นสาม
คาราบาสโซบัสชุบหนึ่งใบ เอวอีกเหรอวะ บวกห้าพัน
อ๋อนึกว่าจะชุบตัวนี้
ไม่วะ
ไม่ได้ มันชุบเกียร์สองทำกว่า
เกียร์สองต่ำกว่า
นี่นี่รู้เทค
หมื่นห้า
รู้เทคแต่ไม่เล่นนะคุณ
แหวน
นี่เดี๋ยวพามให้เทคมาเล่น
เอ้ยไม่หมื่นหมื่นแวนก่อน
อันนี้อะไร
สิบสาม
เกินตีเบาเกิน
เอาอีกแล้ว ตกได้ดีไหม ตรงนี้แหละ พลังแว
หุ้ย ได้อยู่
เข้าเลย
ไม่ได้ปลดคุกเหรอ
ผ่าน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 เศร้าอ่ะ อันนี้ลงมานะดูท็อป
โอ้ยกูโดนทิกเกอร์อีกแล้วโดนทิกเกอร์ไม่พักเท่าไหร่
กิว
หมื่นสาม
เสิร์ชเทคใส่ผ้าอ้อม
ถ่าย 4K ปะเนี่ย
มาไม่ได้อะ
เดี๋ยวผมไป render ให้เป็น 4K เอง
เพื่อ
ดอ
โอ้ยใจทิกเกอร์อีกเลยใจทิกเกอร์ไม่พัก
ทิกสตาร์
จะใส่พระอ้อมยังไง
คุณไม่ต้องถ่าย 4K เลยผมไป render ให้เป็น 4K
เป็นลูกออสไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
ดูดิลูกออส
เพื่อ
โดนทิกเกอร์ไม่พัก
หมื่นแล้วก็ข้างนี้แปดหมื่นข้าง
แล้วโอ้ trigger สีเขียวผมอ่ะ เมื่อไหร่ใครจะเปิดได้
นี่เท่าไหร่
ผมรอโดอยู่
เฮ้ยไม่ผมโยนทิ้งให้แวนหมดเลยนะหมื่นสอง
เอาเลยก็ได้เดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวพี่ซื้อให้
ใช่
ไม่เอา ยังไม่เล่น ยังไม่ต้องซื้อหรอก
มิด
พี่อินพี่อิน
สองสามโอ้
ฮะ
อ่อนแอว่ะ
ของน้องน้องเขาถามเลยได้
กูทิ้ง trigger มาหลายใบแล้วอ่อนแอกัน
แดงสามร้อยเทาสองห้า
อ่า
เขียวอ่ะ
ปวด top เฮ้ย
สองห้าหมด
มาแล้ว แต่ไม่มี counter blast เอาเลย
เดียไม่มีดำ
ผ่านผ่
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งหาหยุดเลย
เออ
บอกน้องที่เชียงใหม่
ผมโดนบ่อยแล้ว
ต้องออินแล้วสินะ
ชุบ ไอ้เปิด top call
เฮ้ยเริ่มหลังได้อยู่เอ้ยเริ่มก่อน
ออเดอร์โซบัสหนึ่ง
มันก็
ชุบหนึ่งใบ
ตี
บวกห้าพัน
ดีดิคอล
ไม่เป็นไรใช้ไปแล้วเฟนริว บวกห้าพัน
เยอะ
ไม่น่ารอดทรงเลย
สามสามสาม
ยำเดียวเอง
ดักแตนโยนี่บวกอีกห้าพัน
แดมเดียว แดมเดียวจะเอากี่แดมอะ
แย่แล้วไม่ไหว
ร้านพี่ขายดีเหรอ
เท่าไหร่หนึ่งหมื่นแวน
ผมต้องได้สัก เปอร์เซ็นต์จากร้านพี่มั้งเนี่ย สีแดงเหลือเหลืออะไรบ้างพี่ น้องถาม
ช่วยครับนึง
โอ้ยตีไม่ไหวสู้ไม่ได้อะเฮ้ย
โพโล
ตีแค่นี้เหรอ
พลิกเดียวหยุดหรือเปล่า
ส่งได้
หนึ่งหมื่นอันนี้ตีจากหลังบวกหมื่นได้เหรอ
ตีแปลกๆเข้าไป
ใช่สามารถโซบาสบวกหมื่นได้ แต่ตอนนี้มันตีสิบห้า
โอ้ย
งั้นการ
อันนี้โยนเป็นยี่สิบอ่า
เฮ้ย ไม่เก็บไว้โอเดรส
เดี๋ยวตาย
ตายหาย
มันกัดสองหมื่นหนึ่ง
ทั้งหมดกอล์ฟ โนการด
ดอทิกเกอร์
มันก็สามได้ จัว
อันนี้ยังแบบชิวๆยังชิวๆตอนนี้
จนหนึ่งก่อน
ฟอนติเกอร์
อโกรอโกร
ส่งพลังให้กับเฟนริว
เฮ้ย
ตี
ตีพลังแวน
เฮ้ย
สกิลของมันกัดคาร์บัสหนึ่ง
อันนี้ยี่สิบสาม
บวกอีกห้าพันตีจากพลังได้ยี่สิบสามมันกัด
อันนู้นน่ะ
อันนี้
อันนี้ยี่สิบสาม
จะเป็นยี่สิบ
จะลงไปเลยวะจะได้ชิวหมื่นห้า
สามเอ็ด
ยี่สิบได้ทิกเกอร์สามสิบ
ต้องลงอีกใบนะถ้าจะลง
ยังไม่รวมกดเทค ถ้ากดเทคจะเป็นสี่สิบ
เอ้ยโหยก่อน
ดีแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว
อ่ะสามสิบพอ
ปล่อยแล้วกัน
แล้วไง
พอ
โซบ้าสองเลยแวนกันนำ
ทิ้งมือ สกิลโซบัส
ชาร์จ
เซิร์ชเวอร์รีนาเวอร์จีน่า
ตัว ตัวนี้เท่านั้นฮะ
ตัวนี้เท่านั้นนะ หมื่นสอง
ตีนะ เฮ้ยกาได้สอง
ยี่ห้า
หมื่นสองตีไม่เข้า
อีโอเวอร์เดรสคาร์บัสหนึ่งโจสองบวกห้าพันจนจบเทิร์น
เรียกเด็กเอาตีไม่ได้
ทิ้งมือหนึ่ง
เกรดแวนเฉย
นี่อะไร
โตบาสอง
โอเวอร์เดส
เฮ้ย
โอเวอร์เดส
เฮ้ย
โอ้ย
ต้องบูทแล้ว
แข็งแกร่ง
สะสมสะสม แค่นี้แหละต่อให้
โอ้โห
เรากาดข้ามได้เหรอไอเดียว
เท่าไหร่อ่ะแค่นี้กูก็จะตายแล้ว
ยี่สิบสามแวน
สาม เข้าเลย
ทีแวนพลังวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟอนต์
โอ้โหฮิวพลังเอ้ยฮิวไม่ได้อีก
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
โอเค
ฮิตลูก
อันนี้ยี่
เท่าไหร่
ยี่สาม
สตาร์ทที่ยี่สามนี้สามสามสี่สาม
เด็กเอา โอ้
อ๋อมีฮิวด้วย
โอ้ยเกินไป
สามแปด
เล่นจนเด็กเอาคืออะไรวะเนี่ยแวนการ์ด
สี่หมื่นแปด
ห้าสามปะเนี่ย
เอ้ย เออห้าสามเพราะมันมีฟอนต์กับคิอันนี้บวกตามไส้ห้าพัน
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ห้าพันนี้หมื่นแล้วก็อีกสองหมื่น
เล่นไม่ไหวเด็กนี้
ยังมันยังตีอยู่
อ่อนเกิน
ห้าสามฮิตลูก
เด็กนี้ไม่ไหว
พี่อุ้ยเล่นแต่ผสมอะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้เป็น
เด็กนี้เล่นไม่ไหว
สามแปดสี่หมื่นแปด
อีกหมื่นหนึ่ง
อันนี้ห้าสิบเท่าไหร่นะ
ห้าสาม
โอ้ดูพี่อุ้ยขังผมดิ
หมื่นหนึ่ง
นี่โดนขังไม่พัก เป็นโจรเยอะจัดอันนี้
เอาเอาเอาทรงไม่ดีนะครับ
หมื่นหนึ่งเดี๋ยวช่วย
สายโจรเยอะจัด
มือสั่น มือสั่น
ทรงไม่ดีนะครับคุณอะ
โอเด็กนี้มันใช้คอร์สเยอะนี่
ใช้คอเยอะ มันก็มีพวกแบบกดแดงตีคอ
โดนขังไม่พัก
นี่เป็น
เอ้าไปไหนวะ
สามแปด
ไม่ได้ใช้นี่หว่า
ห้าสิบแปด
โอเค
ตี โซบาสองยิงหนึ่งคน
ยิงตัวไหน
คนไหนเก่งอ่ะอุลตร้าแมนนี่หว่าใช่ไหม
อุลตร้าแมนไหนวะ
เนี่ย
เนี่ยนะอุลตร้าแมน
อ่า
หมีหมีกวางเว้ย
ทำชนะบ้างยังเนี่ย
สี่หมื่น
ปล่อยเถอะ
ผ่านแล้ว
โฆษณาอะไรเท่านั้นถึงจะชนะได้
เวอร์อ๋อเวอร์ด้วย
ชนะตาของตาทำเป็นพูดเวอร์
ไอ้ทามโดนไม่พัก
ไอเฮีย
ชี
แม่งโคตรเหมือนชื่อแม่งเลยแมกโนเลีย
ทำไมอ่ะ
ยี่ห้อไอติม
ชี
มันอ่อนยังไงวะ
ผมก็ติดพนักชัยไงผมเลยแบบ
ชุบหนึ่งใบบวกห้าพัน
ไม่ไหว
นี่
เฮียชุบไป
ยิงไปมันก็ชุบมาเว้ย
เออไม่ฉับสวย อันเนี้ยเก่ง
แวนการ์ดจู่โจมเลยสองคนเลย
ไอ้ทามไอ้ทามเล่นเหมือนเกียร์คอนิเคิลปีที่สองอะ
โนกาด
เอ็กอะลงมาเบฟ
เค
เอาโดนนะ โดนนะ
โอเค
เด็กนี้ไม่ไหวอะ
โอ้ชีเวส
เออเขียว
เอ็กอะลงมาเบฟ
ประวัติหนึ่งโยนี่บวกห้าพัน
แบบโดนตั้งแต่แรกๆขาดไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวต้องเล่นขังคุกไม่พักก่อน
หนึ่งหมื่นแปด
ข่าวไม่ให้หมดอ่ะ
อันนี้ตีหลังได้เหรอ
ขังแม่งให้หมดทั้งสนาม
ตีจากหลังได้
ตีเท่าไหร่
ตอนนี้ตีสองหมื่น
ลูกเต๋าอะลูกเต๋าอะ
ชนใดก็จบสินะ
มาดิ
ฮิวพลังแวน
เฮ้ย
ไอ้เที่ยงโกง
เฮ้ยสิบสองแล้ว
ฮ่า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 ฉันจะชนะแล้ว
เฮ้ย โอ้โห เปลี่ยนห้าแม่งเลย
เฮ้ยผมจะชนะวันแรกแล้ว
ใช่เหรอวันแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกพูดผิด
ชนะครั้งแรก
จริงไหมเนี่ยตั้งแต่เล่นมาแพ้
แต่เล่นมา
ชนะพี่ไง
ยี่สิบ
อ๋อ
ไอเบลแพ้ไม่พัก
ยี่สิบตีใส่ข้างนี้
อันนี้บวกห้าพันตามไส้
แล้วมันมันบวกตามไส้ด้วยใช่ไหม
ใช่ บวกหมื่น
ยี่สิบสามอ่ะ ตีนี่ก็ได้คาร์บัสโยนนี้ยี่สิบ
ไอพวกตีข้างคือรีบดิ้นรนแล้วพวกตีข้าง
ตีแวนแม่งเลย
ตีแวนไม่เข้า
ได้เริ่มก่อนแล้วสินะ
อุ้ย
โอ้ย
เอาลาย
มือสั่นๆมือสั่น
ยี่แปด
มือสั่น
ตีใคร ตีแวนเลยเหรอ
ไว้ลายเว้ย ไว้ลายเว้ย
ออเดอร์แดมสามขึ้นไปบวกหมื่นห้าคนหนึ่งจบแบทเทิล้
โอ ระเบิด
ผ่านแล้วสินะ
ผ่านแล้ว ไม่มีโหสนาอะไรแต่
ย่ำยีโอ้โห
เฮ้ย
ผลโซน่าอะไร
เฮ้ย
ทำไมเขามีโหสนาอะไรวะ
เหยียบเลย
ย่ำยีไปโอ้เดส
ๆนานๆทีมันชนะที
ทิ้งมือหนึ่งไปฉันชนะคนแล้วยังไงล่ะ
ไอเบลมันชอบชนะออก
ตัวอีกสอง
เฮ้ยพลิกสภาว่ะ
มือ
เดี๋ยวเขาตกร้อยล้านเราเล่นแค่นี้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
สามไม่
เข้ามาเลยบรรยากาศ
เฮีย
มั่นใจว่าร้อยล้านมันต้องออก
ยูพลังข้างนี้
อุ้ยเขามีคุยว่ะ
มึงใจออกตลอดเลย
เอ้ย
สามหมื่นห้า
เอ้
จบกันไปนะ
เบอร์นีน่าเฮอร์เรนเต้
เบอร์น่าชนะไปนะ
ระเบิด
ซัด
อะไรวะเนี่ย
ซัดเป็นหนังการ์ตูนเลยวะ
เศร้าอ่ะ
สายแบบในการ์ตูนเลย
ใช่เหรอ ไม่เคยยังไม่ดูเลยโอเค ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ